เฮ้ยเมื่อกี้มันได้จริงพี่
มันได้แต่คือกูต้องเสียเวลาดูมึงไหม
พี่ตัดหลอด
อยากรู้แค่นี้
116 บาทเองค่ะ ตัวนี้ห่อละ116 บาทนะคะ
อ่ะให้กามินบอกบ้างอ่ะกามิน
ปราอิซาเบลเจลลี่หอมปรับอากาศเจลหอมปรับอากาศหอมละมุนแคนในรถห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องครัวตัวตู้เสื้อผ้าห้องน้ำ
นิ้วกูไหม้แล้ว
เออ
สรุปจะเอาตู้เสื้อผ้าหรือห้องน้ำ
อร่อย
อร่อย
สีชมพูเป็นกลิ่นโรสเบอร์รี่นะคะ
ซื้อยาๆนะคะ
มึงเคยทำให้กูดูตอนเด็กๆนะ ไอ้
หลอดย่อ
โอ
วิธีเนี้
อะไรวะ
้
ยมึงเคยทำให้กูดูตอนเด็กๆนะแล้วกูก็ไม่เข้าใจว่ากูจะนั่งดูมึงทำไมเหมือนกันจนถึงทุกวันเนี้ย
เฮ้ยมันตัดไม่ออกว่ะ เหงาเลยตัดไม่ออก เหนื่อยว่ะ
แล้วกูเคยทำตามมันด้วยนะ
เอาอย่า dead air ดิ
มันเป็นเจลนะคะเป็นเจลแบบนี้นะคะ
Brand name, brand name.
เฟอร์นะคะยี่ห้อเฟอร์
หอมมาก
เหมาะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นหอมนะคะกบกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ
หอมหอม หอมมาก
กลิ่นเป็นยังไงบ้าง
มีกี่กลิ่นด้วยกันคะเนี่ยแบบไอ้นี่แบบเจล
อันนี้จะมีประมาณ
มีสามกลิ่นค่ะ
มี 3กลิ่นเหรอ3กลิ่นนะคะมีกลิ่นสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่
กลิ่นผลไม้รวม
เลมอนเหรอ
ทำอะไร you?
กลิ่นผลไม้รวมนะคะ
손가 락으 로 빨대 발라 고 보여 주고 있어 요.
กลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นส้มเหรอ
I know, I know. People
แล้วก็ กลิ่น
say again, again, again. 빨대만 보면 이러셨어 요.
Tropicana
พี่นางเห็นหลอดทีไรก็จะเป็นแบบนี้ทุกที
เอาจริงนะ
아, my 빨대, my straw.
ถ้าถามว่าเหนื่อยใจไหม
My straw.
เอาหลอดของเขาไปไหนอะ
ไอ้เน็ก
I don't know.
ดูสิ
ไปหาหลอดมาเลยแล้วเขาจะแดกยังไง
เอาหลอดกามินไปไหนอะน้องแน็ก
โอ้โหมึงจะทำตัวเยอะแล้วมันก็ต่อไปดิ
หล่นพื้นแล้วด้วย
ไม่เอา
หล่นพื้นแล้วด้วยนั่น
아니, 땅에 떨어진 거잖아요.
แค่นี้ก็ต่อ
กามินก็บอกมันตกแล้วนะคะตกพื้นไปแล้ว
มันตกไปแล้ว
กูใช้ของกูเอง
เอาอันนั้นให้เขาไป
เหนื่อยไหม ขึ้นไหม
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
เฮ้ยนี่เหมือนแบบว่าทำให้เราแบบ ตื่น
พี่เซ็กลองตามเพลง
ทำไม เอาอย่างที่บอกมีแบบเป็นแผ่นเจลด้วยนะคะแผ่นเจลก็กดได้ที่ตะกร้าเลยนะคะแผ่นละเท่าไหร่เอ่ย116 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช
116 บาทถูกม
่
116 บาทเท่านั้นมี3กลิ่นนะคะไว้ในตู้เสื้อผ้าไว้ในห้องน้ำไว้ในรถนะคะอย่างที่กามินบอกเลยนะคะก็อันนี้ก็สามารถอยู่ได้นานเหมือนกันเนาะ
าก
45-60 วัน
45-60 วันจ้ะนี่นะจ๊ะ
ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วนะคะ เพื่อนๆรีบกดเลยนะ
เจมส์บอนด์กูทำกูออกจมูกเลย
มันกระเด็นเข้าหน้ากูด้วยเมื่อกี้
ต่อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่เอาละมาวันนี้นะเรามาขายน้ำหอมกันต้องบอกว่า หมันเขี้ยวอ่ะ
ทำไม
มันเขี้ยว
มันเกี้ยวใคร
มันเขี้ยว
มันเขี้ยวเว้ย
มันเขี้ยวเว้ย
โอเค ต้องบอกว่าคืออ่ะขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งผมจะอธิบายให้ฟังอันนี้คือเอาไว้ทำอะไรได้บ้างโฟกัส
เป็นเจลเป็นเจล
คือเอาไปใส่ในตู้เสื้อผ้าก็ได้ในรถก็ได้
อันนี้ มี3กลิ่นนะคะ
ใช่
ไว้ในตู้เสื้อผ้าไว้ในรถนะคะห้องน้ำหรือว่าไว้อะไรก็ได้ที่ที่อยากจะไว้อะในกระเป๋าที่เหม็นๆก็ได้เนาะเหมือนกระเป๋าอับๆ
ไม่ เคยเด็กๆเคยเด็กๆนี่คือแม่ชอบเอาสบู่ไปใส่ในตู้เสื้อผ้าปะ เออมันจะหอมติดอันเนี้ยพี่เอาไปใส่แล้วหอมเลยหอมติดแบบ
เพราะผ้าเวลาอยู่ในตู้เสื้อผ้านานๆอ่ะมันจะอับไงมันจะเหม็นอับนะคะเอานี้เข้าไปก็ทำให้เสื้อผ้าเราไม่เหม็นอับนะคะ
ติดผ้าเลย เออ ใช่
ก็คือแนะนำเลยใครที่ชอบผมชอบการออกแบบของเขามันดูน่ารักดีแต่วางไกลมือเด็กๆเดี๋ยวเด็กกิน
น่ารักน่ารัก
เออใช่
เพราะมันเหมือนขนมเจลลี่เจล
เออแต่มันเหมือนจริง
เออ
อร่อย
<laughs> อร่อย
อร่อย
เจลลี่
ก็คือใครแบบว่าแบบที่บอกเลยไปไว้ในห้องก็ได้เพราะว่าชิ้นมันไม่เล็กเห็นชิ้นแบบนี้แต่กลิ่นเนี่ยมันกระจายทั่วถึงไว้ใน
ใช่
ใช่
ห้องไว้ในห้องน้ำไว้ในตู้เสื้อผ้าไว้ในอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าตามความเหมาะสมก็อย่างอันเนี้ยผมว่าเหมาะในรถมาก
เก่งเก่ง
พี่ซันลองซูมให้หน่อยคืออยากจะบอกให้ว่ามีหลายกลิ่นมากที่แบบว่าอยากแนะนำเพื่อนๆดูอ่ะมองงงกับกล้องเว้ยอ่ะสมมติอันนี้ก่อนเลยอ่ะมันทำพังหมดแล้วอ่ะ
อ้าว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  ล้มหมดทุกอันแล้วเอาไหน
ล้มหมดแล้วอ่ะงั้นเอานี่ก่อนเลย อันนี้นะครับผมอันนี้คือกลิ่นอะไรครับโฟกัส
อันนี้นะคะคือกลิ่นอะไรวะ
แต่หอม
Tropical Rain
Tropical Rain นะคะดมอันนี้แกะแล้วดม
ผมว่าอันนี้หลายคนน่าจะชอบลาเวนเดอร์นี่คือใช่ปะวะ
ลาเวนเดอร์ใช่ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์นี่คือเป็นกลิ่นที่ขายเยอะมากหลายคนซื้อกันเยอะมากเลยนะครับผม
กลิ่นลาเวนเดอร์มัน
จริงๆถ้ามีกลิ่นหนึ่งนะผมจะชอบมากเลยมีกลิ่นวานิลาป่ะวันนี้
น่าจะมีน่าจะมี
มีนะน่าจะมี
ไหนลองหาก่อนถ้าเป็นกลิ่นวานิลานี่คือผมชอบใส่ในรถมากนะครับที่ห้อยๆในรถมีป่ะเนี่ย
เดี๋ยวหาให้
หาก่อน
นี่เหรอ
นี่เหรอ
นี่วานิลา
อ่าอ่า อ่า
เออใช่
ผมต้องลองแล้ว วานิลานี่น่าจะเป็นหลายคนชอบ
เขาแกะให้แล้วอันเนี้ย <laughs> ไม่เหล่มันเหล่มองเลยนะเขาแกะให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่เชื่อ วานิลาเนี่ยเป็นกลิ่นหนึ่งที่หลายคนชอบลองจากลาเวนเดอร์จริงป่ะหลายไม่ถ้าแบบว่าในแบบว่าซื้อง่ายๆทั่วๆไปอ่ะ
เขาเรียกว่าวานิลาจะเป็นผู้ชายเป็นคนสายหวานหน่อยอ่ะกลิ่นมันจะแบบหวานหวานหน่อย
อะไรถ้าอย่างพี่แซมนี่ต้อง
เหมือนขนม กลิ่นวานิลามันจะกลิ่นเหมือนขนมอ่ะ
พี่แซมกับคนเปิดเสียงซาวของเรานะครับผมต้องเป็นกลิ่นไหนครับผมช่วยแนะนำทีกามิน
쌤이랑 알리 쌤 께 잘 어울리는 향이
ไปเร็วแน็กยืนแล้วต้องยืนแล้ว ยืนอยู่หัวเรือแล้ว
อ่าจริงโอเคไอโอเคโอเค
อ่ะ Choice for Sam and Alice
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
อืม อืม
ไม่ใช่แน่นอน เกือบจะใช่แล้วนั้น
อืมอืม
เขาถามว่ามีกลิ่นสมุนไพรไหมครับเหมาะกับพี่แซมกับอลิฟ เอ๊ะสมุนไพรภาษาเกาหลีพูดว่าไงนะครับ
Herb
Herb you are have herb ป่ะ herb for พี่แซมกับอลิฟ
허브
yes พี่แซมน่าจะชอบกลิ่น herb herb กับพี่แซมกับอลิฟชอบ herb ไหน
นี่แซม แซมแซมแซม
กูยังไม่ใช่นะที่เวลากูเดินอยู่แล้วได้กลิ่นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ยัง
มันเป็นกลิ่นยังไงมันกลิ่นมันยังไง
กูอธิบายไม่ถูกว่ะอยู่ไกลๆกูยังได้กลิ่นเพื่อนบางทีกูปั่นแล้วแบบแม่ง
กลิ่น herb
เหม็นอะไรวะแล้วคือแบบกลิ่นแม่งแรงมากกูแบบอ๋อพอหันไปสองคนนั้นเขานั่งอยู่ผมก็เข้าใจ
แล้วเขาทำหน้าไงเขาทำหน้าไงเวลาเขานั่งอยู่
อันนี้ยังไม่ใช่มีอีกไหม
กลิ่น herb กลิ่น herb
เฮ้ยใครขำตกนรกนะเว้ยคุณไปขำพี่แซมของผมได้ไง
พี่แซมเหมือนจะน่ารัก
ฮะ คุณต้องให้เกียรติพี่แซมกับอลิฟของผมดิ
อืม
อ่ะไหนไหนดมหน่อย อ่ะถือว่าวันนี้ไม่มีกลิ่นนั้นแล้วกันไม่เป็นไรอย่าร้องไห้ไปนะครับพี่แซมกับอลิฟหรือหลายคนที่เป็น
อืม
แบบเดียวพี่แซมกับอลิฟ น่ารักนะครับน่ารักนะครับผม
นี่เขาเลือกให้แล้วนี่
นี่แซมนี่อลิฟ
อ้าวเนี่ย
เออ อ้าว
แอปเปิลพี่
แอปเปิ้ล
แอปเปิลอลิฟ
สีอ่ะมันใช่
แต่
แต่แอปเปิลมันยังไม่ถึง
ไม่ถึง แต่ไม่เป็นไรให้เอาไปไว้ในรถไงให้ในรถพี่แซมกับอาลิฟนะคะสองอันนี้นะคะ ก็คือกลิ่นมันจะเป็นประมาณไหนนะขอดมดิเดี๋ยวอธิบายให้นะคะ อ๋ออันนี้จะเป็นกลิ่นน้ำหอมแบบเหมือนกลิ่นผู้ชายผู้ชายแบบ พี่แซมเลยอันนี้พี่แซมจริงนะเนี่ยกลิ่นจะดูเหมือนเป็นสุขุมนุ่มลึก แต่อารมณ์ดี กลิ่นมันสุขุมนุ่มลึกแต่อารมณ์ดีอันเนี้ยใช่เลย
약간 이거 왜 골랐냐면 피쌤, 좀 약간 따뜻하고 친절하고 좀 친절하고 좀 약간 따뜻한 느낌이다.
พี่แซม บอกว่ากลิ่นอารมณ์ดี
ก็คือกลิ่นมันออกอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะเพราะแล้วก็พี่แซมเป็นคนน่ารักใจดี
이거는 되게 상큼하고
เป็นแอปเปิ้ล
매력 있어요. 통통 튀는 느낌이 있어요.
กลิ่นนี้ก็จะเหมาะกับแบบดูแบบเป็นคนที่แบบ ซ่าๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแบบซนๆหน่อย
หอ
อันแน
มีเสน่ห์นะคะ
มมากมาก
่
มีเสน่ห์
อาลีซ่าซ่าเหรอ
หอมมากจริงๆหอม
อาลีไปกินซ่าซ่านะ
อันนี้ warm smell, warm smell.
มาจ้าเลย
อันนี้ก็จะแบบกลิ่นสดใสหน่อย
อันนี้อาลิฟหอมอันนี้แซมหอมซื้อเยอะๆนะคะ
ซื้อเยอะๆนะคะอันนี้อันเท่าไหร่เอ่ยอันนี้กล่องเท่าไหร่นะคะอันนี้
โอ้โหโอ้โห
ใครปล่อยน้องเข้ามา
โอ้โห
น้อง
มี No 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 no
No
no.
พี่หมี
หมีไม่ได้เอามาได้มาหมีไม่ได้มาตามมานี่เลยมา
น้ำหอม ปรับอากาศ179 บาททุกคนซื้อนะคะ 이거 inspire perfume อันนี้169 บาท นี่จริงๆหอมมาก 왜요? 아, 내가 맨이랑 구분해놨었는데.
เอาเจ๊ปูไปไหนวันนี้ไม่มา
เจ๊ปูโดดงาน
เจ๊ปูโดดงาน
เนี่ย
วันนี้นะคะยอดซื้อครบ 1,800 ขึ้นไปนะคะ ได้รับน้ำหอมปรับอากาศฟรี 1 ชิ้นนะคะ เพิ่ม 1 ชิ้น
ต้องบอกว่า
กูเหนื่อยว่ะเต้นเมื่อกี้
เพื่อนเก็บอาการหน่อย
น้องๆคะวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะเขาอะ ได้มันจะมีตะกร้าพิเศษนะคะ ทองม้วนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตอนประมาณ 3 ทุ่ม 6 นาทีนะคะสำหรับผู้ที่จะได้รับอันเนี้ยซื้อตะกร้าทองม้วนในราคา 39 บาทเนี่ยค่ะเป็นทองคำม้วนแท้นะคะ เข้าใจปะ
เนี่ยพูดแค่นี้ก็บินแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ยังไม่บิน
ที่ต้องเรียกครบครับน้ำหนัก 4.3 กรัมมูลค่า 1,500 บาท
โอเค น้ำหนัก 0.3 กรัมมูลค่า 1,500 กว่าบาทนะคะ แต่คนที่จะ F ได้เนี่ยก็คือ F ในราคา 39 บาท จะเปิดให้ F ตอน 3 ทุ่ม 6 นาทีนะคะ คนที่ F ได้ก็คือได้ไปนะคะ แต่ข้อแม้ว่าคนที่ซื้อน่ะในตะกร้าจะต้องซื้อไปไม่ต่ำกว่า 800 จะต้องในตะกร้าต้องซื้อไปแล้วไม่ต่ำกว่า 800 ต้องจ่ายเงินไหม ต้องจ่ายเงิน จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่า
ไอ้กัดหอบอยู่ใครหารถลงมาให้มันหน่อย ไอ้กัดหอบ
ใคร กันไหน
โอกัดอะหอบเสียงดังมากเลย
ถ้า F ได้แล้วยอดซื้อไม่ถึง 800 อ่ะพี่เปิ้ลจะเปลี่ยนให้คนใหม่นะคะ
เขาถาม
อธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งง่ายๆแล้วกัน คือซื้อให้ครบยอด 1,800 แล้วก็จ่ายตังค์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะซื้อตะกร้า 39 บาทนะคะ ที่เป็นทองคำม้วนมูลค่า กี่บาทนั่นแหละได้นะคะ ดังนั้น นะคะดังนั้น นะคะดังนั้นนะคะดังนั้น
กดสเปรย์ไปแล้วหนึ่งขอบคุณครับ
4ได้ทันไหม
เขาถามว่าทองม้วนอร่อยไหม
2 1
อ้าวซื้อเลยค่ะเอาเลยนะคะ800 บาทนะคะ แล้วก็กดตะกร้าจ่ายตังค์เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกดตะกร้า 39 บาทนะคะ คุณก็จะได้ทองม้วนไปเลยนะคะ เราเรียกอย่างนี้ได้เหรอทองม้วน เรียกได้ไหมทองม้วน
ครบรายละเอียดที่เขาพิมพ์ไว้ครับ
หมดแล้วไม่ทัน
ฮะ
เปิดแล้วเหรอ
ใช่
อ่ะหมดไปเกลี้ยงแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
ขายแล้วเนี่ยหมดแล้ว เปิดให้แค่คนเดียวที่ได้ไงคะ
อ๋อ
คือคนเดียวที่ได้ไป
เขาอาจจะมียอดซื้ออยู่แล้ว
อ่ะใครได้ไปเบลเช็คหน่อย อ่ะใครได้ไปเบลเช็คหน่อยใครได้ไป
คุณต้องซื้อไปแล้วด้วยนะเนี่ย อาจจะ
เช็คตะกร้าก่อนอ่ะใครซื้อไปรีบจ่ายเงินเลยนะคะใครที่กดได้เนี่ย
งงๆ
ดีแล้วยังเด็กอยู่
ดีเลยยังเด็กอยู่
บอกไปดีแล้วยังเด็กอยู่
กามินไม่เข้าใจดีแล้ว
ได้ทองม้วนแท้ไปเลย
กามิน
เออเต้นไป
อเลฟคุณต้องไวให้ไวให้ทันผมขอซาวน่ากลัวผมจะให้เขาเล่าหนังผีผมลุกไปถึงเขาต้องมีซาวผีที่น่ากลัวคุณอย่าช้านะอเลฟ
เออ
โหน่ากลัวมากเลย
กำลังภายในแล้วเนี่ย
คุณเล่าต่อถึงเรื่องผีในวันนั้นที่คุณเล่าเรื่องผีเรื่องที่สองของคุณ
그 귀신 얘기 좀 해달라고 해요.
아, 1부에서 멈췄구나.
네. 그래 서
어. 아, 오케이. 그래서 그때 제가 샤워실로 갔잖아요. 샤워실에 잤잖아요.
ตอนนั้นก็คือไปห้องอาบน้ำแล้วก็ไปนอนในห้องอาบน้ำใช่ไหมคะ
ว้าวและเตียงนอนในห้องอาบน้ำเป็นยังไง
<laughs> 샤워실가 어떻게 잤는지.
아, 샤워실 들어가면 되게 좁아요. 좁은데 그 난방 있고 그 캐비넷이 있고 딱 샤워실 들어가는 그게 있어요. 그래서 그 뭐지?
มันห้องมันจะแคบอะห้องในห้องน้ำ
그 바닥이 있고 그 거울이 있잖아요.
แล้วก็จะมีกระจกแล้วก็เป็นพื้น
ไป
그 거울 이렇게 단상이 있어요.
เล็กๆแคบ
거기서 조그마서 이렇게 자고 있어요.
ๆแล้วตรง แล้วเขาก็นอนแบบนั้นนะคะก็คือนอนหน้ากระจกที่อยู่ในห้องน้ำอะค่ะ
거울 앞에서.
นอนหน้ากระจกที่อยู่ในห้องน้ำ
ใช้ใช้
ฮะ
ใช้ชั้นวางเป็นหมอน
ฮะ
그 전에 했던 이야기 기억나세요? ทุกคน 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 before I my story remember?
Yes,
You remember?
I remember.
Yes. 그래서 제가 사람들한테 그날 너무 무서워서 다 얘기하고 다녔잖아요.
วันนั้นเขากลัวมากก็เลยแบบว่า
나 이런 꿈 꿨어. 이런 꿈 꿨 어.
เอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่าฝันเห็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
근데 이제 그날 아 이제 무서워서
สาวมึงก็ดังไป
I'm 과 their room. I don't go only okay 샤워실 sleep.
คือถึงกับไม่กล้ากลับไปที่ห้องแต่นอนที่ห้องอาบน้ำแทน
ใช่ นอนในห้องอาบน้ำแทน
อื ม
And 띠 이제 그 다음 날이었잖아요. 그 전날 그런 귀신을 보고 그리고 그 다음 날 샤워실에 잠을 자는데 또 나 온 거예요.
ก็คือ วันก่อนหน้าก็คือเห็นผีใช่ไหมคะแล้วก็วันถัดมาก็นอนในห้องน้ำแล้วก็พอออกมาก็เจออีก
그 귀신이 저한테 한마디 했어요.
แล้วผีก็พูดกับกามินมาประโยคนึงนะคะ
그러고 사라졌어요.
แล้วก็หายตัวไปเลย
ผมเชื่อว่าประโยคนั้นเนี่ย เรามาขายของกันต่อดีกว่า มา มาขายของน้ำหอมที่คุณชอบเนี่ยผมเชื่อว่า
อยากรู้ว่าเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
มาประโยคนั้นมันต้องเป็นประโยคสำคัญคุณสัมภาษณ์เขา
ประโยคนั้นพูดว่าอะไรคะ
한마디가 뭔지
귀신이 저한테 이렇게 얘기했어요.
ทุกคนตั้งใจฟังนะ
ผีบอกกับกามินแบบนี้นะคะ
내가 말하고 다니지 말랬지.
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปพูดกับคนอื่น
เลยเพื่อนๆที่ฟังอยู่จะทำอย่างไรตอนนี้
근데 귀신이 저한테 그런 말 안 했거든요. 말하고 다니지 말라고.
แต่ผีไม่ได้บอกกามินนะคะว่าห้ามเอาไปบอกคนอื่น
그래서 말하지 말라고 미리 말했으면 제가 말 안 할 텐데.
ก็ถ้าเกิดว่าบอกก่อนกามินก็จะไม่เอาไปบอกคนอื่น
แล้วผีไม่บอกตั้งแต่แรกวะ
My เข้าใจ Ghost my ghost my เข้าใจ I don't know.
ผีก็บอกว่าแล้วมึงวิ่งหนีกูทำไมตอนนั้น บอกเขาไปว่าถ้าวันนั้นน่ะไม่วิ่งหนีผีมันโทรมาบอกผมว่ามันจะบอกให้จบประโยคนี้ก่อน
เออ
그래서 그날 도망치지 않았 면 이 말을 했을 거라고
아하! 오호!
You know, if you don't run อ่ะ <laughs> You know I'm gone. Hey กามิน อ้าว Hey กามิน Hey please you don't tell anybody อ้าวไม่ทันแล้วกูเอ้ยกูเลยต้องมาใหม่ไงกูเลย <laughs> ได้
하지 마 나
ไม่งั้นก็บอกจบแล้ว
지 마
จะมาใหม่
You very smart.
See you again.
찰리 very smart. โอ้โห
หน้ากูยังกลมเลยอ่ะ See you again เลยต้องมาใหม่
See you again.
เออผมบอก แล้ววันนั้นถ้าคุณไม่
Bye bye ghost.
if you don't run นะ
I
finish finish.
miss sometime.
Miss me พิษผี sometime.
Yes. <laughs> But 그러고 사라져서 가끔 제가 그랬거든요. 아니 나한테 말을 해줬어야지 왜 말 안 해줬냐고. 근데 그러고 그냥 사라졌어요.
ก็คือกามินบอกผีว่าก็น่าจะบอกกันก่อนทำไมไม่บอกก่อนแล้วเขาก็หายไปเลยแล้วก็ไม่เคยเจออีกเลย
ก็อย่าง ที่บอกไงผีก็บอกว่า
หนีทำไม
จริง
if you don't run I จะ
I say.
tell you แบบ finish finish เออจะบอกหมดแล้วแต่ you run ก่อนไง
그래 너 빨리 도망쳐가 지고 하
เออ
근 데 진
지 마.
อ่ะ
짜 3초 만에 투다닥 사라졌어요.
เพราะเขาแบบวิ่งภายใน3 วินาทีแล้วก็วิ่งหายหนีไปเลยค่ะ
เอาขอประโยคที่ผีพูดอีกทีหนึ่งผมอยากฟังตอนนั้น
오케이,오케이. 오케이.
ขอน้ำเสียงที่เหมือนเลย
Next time don't run. 오케이.
그 한마디 그 귀신이 한 마디를 다시 한번 재현해 보세요.
내가 말하고 다니지 말랬지.
ต้องแปลไหมคะ
ไปไปไป
เขาบอกว่าฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาไปบอกคนอื่น
ฉันบอกแล้วใช่ไหม
근데 진짜 어떻게 들려? 기계음처럼 약간 그 TV에서 가끔 나오잖아요. 귀신이 막 얘기할 때 막 중성적으로 들리잖아요. 막 겹쳐서 들리잖아요. 그렇게 들려요, 진짜.
เสียงมันเป็นเหมือนเสียงซ้อนกันหลายๆเสียงแบบที่เหมือนเสียงแบบเวลาเราดูหนังผีอย่างนั้นนะคะ
ใครมันนั่ง mix เสียงให้ผีวะแป๊บนึงเอาใหม่ต้องให้พูดภาษาไทยเพราะคนดูหลายคนไม่เข้าใจ you ต้องไทย speak ไทย
태국 어로 번역해서 한번 말씀해 주 세요.
อ่ะอะไรนะ you follow Charlie แต่ว่าให้ you ทำแบบ acting same ghost
내가 말 하고 다니 지 말 라, 내가 말하고 다니지 말랬지 어떻게 얘기해요?
บอกว่าอะไรนะ ฉันบอกแล้วใช่ไหมอะไรนะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปบอกคนอื่น
ฉันบอกแล้วใช่ไหม
참 몰라 잘 말
ว่าอย่าไปบอกคนอื่น
ว่าอย่าไปบอกคนอื่น
ก็บอกแล้วไงว่าเธอวิ่งไปทำไมตอนนั้นน่ะเฮ้ยวิ่งก็บอกครบแล้วเธอ
그때 도망가지 말랐어야지.
오케이, sorry ghost.
ย้ำอีกทีนี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
이거 진짜인 지 한 번 더 한 번 강조해 주세요.
It's real yeah.
Really, really, really 제가 겪었던 경험.
เป็นประสบการณ์ที่เจอเองจริงๆไม่ได้โกหกเลยค่ะ
거짓된 거 없어요.
และ
พูดจริง
จบแค่นี้เรื่องผี
그래서 귀신 이야기는 여기서 마무리된 건가요?
กูว่าไม่จบ
사 실 또, 아, 뭐, 아, 또라기보다는 경험한 거를 또 얘기해드릴 수 있는데 이 얘기는 여기서 끝이에요. 그러고 안 남았어.
แต่ว่าเรื่องนี้ก็จบแล้วค่ะแต่ว่ามีไปเจอผีอื่นอีกอะไรอย่างนี้
ไอ้แน็กไม่ไหวแล้วต้องให้กามินห้อยแล้วจะได้ไม่เจอเอาห้อยให้เขาอันเนี้ยไล่ผีเลย
เดี๋ยว
ใส่เลยใส่ต้องใส่แล้ว
มึงนั่นแหละ แล้วมึงจะรู้ว่าการขายของ1 ชั่วโมงแล้วมีน้ำหอมแขวนอยู่ตรงจมูกเป็นอย่างไร
แน็กคอแน็กก็ว่างนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ว่ามีโบอยู่มาใครที่ชอบน้ำหอมนะครับวันนี้เรามีหลากหลายแบบมากมายไม่ว่าจะเป็นเทียนหอมคืออะไรครับโฟกัสช่วยบอกหน่อย
เทียนหอมนะคะเทียนหอมของเรานะคะวันนี้จะมาเป็นเซตด้วยกันนะคะเราจะมีเป็นที่ต้มเทียนหอมให้เลย
พระเจ้าจอร์จใช่ตัวที่จุดเทียนถูกต้องเพราะมันต้องต้มข้างล่างมันคือจุดไฟอะแล้วข้างบนเนี่ยก็คือใส่เทียนหอมกลิ่นที่เพื่อนชอบใช่ไหมพี่
ไม่มีเทียนหอมมามีเทียนหอมมาให้แล้วนะคะ
คืออันนี้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปวางไว้ตามบ้านแล้วจุดแป๊บหนึ่งทั้งทั่วบ้านเพื่อนๆเนี่ยจะหอมมากมาย
ใช่จะหอมมากจริงแล้วกลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นเหมือนแบบว่าเหมือนคุณไปในสปานึกออกป่ะแล้วก็จุดไว้อย่างเงี้ยคือกลิ่นมันจะระเหยนะคะหอมไปทั่วบ้านเลยนะคะเซตนี้นะคะราคาก็ไม่แพงน่ารักน่ารักนะคะนี่ราคาเท่าไหร่คะพี่เปิ้ลเซตนี้เท่าไหร่คะ1,669 บาทนะคะเซตนี้
มันมีหลายตัวหลายชิ้นมากนะครับผมมีหลายตัวหลายชิ้น
809 809ค่ะไม่ใช่
809เหรอ
เซตเล็กค่ะใช่
เซตเล็ก809 บาท
ได้อะไรบ้างน้องแน็กได้ตัวตัวเทียนเนี้ยที่จะเอาไว้รองข้างใต้นี้ค่ะ
เทียน คือมันเอาไว้จุดข้างล่างนะคะ
เราจะเอาเทียนสีขาวใส่ไปในนี้แล้วเราก็ใส่ไปในนี้แล้วก็จุดไฟ
ใช่พอจุดไฟเนี่ยความร้อนเนี่ยก็จะโดนบนแล้วข้างบนเนี่ยคือแล้วก็ข้างบนนี้เราใส่อะไรครับโฟกัส
ต้องเก็บคูปองลด90 บาทด้วยถึงจะได้ราคานี้
แล้วเราก็จะได้ตัวแบบตัวเทียนตัวเขาเรียกว่าเทียนหอมอโรมาตัวนี้อีก12ก้อนนะคะก้อนหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ 8-9 ชั่วโมงเอาไปพี่ซันโชว์พี่ซันซูมตรงนี้ให้นิดนึงค่ะ
เป็นไม้ขีดที่หอมเอ้ยไม่ใช่เป็นไม้ขีดที่สวยมากครับเป็นสีขาวด้วย
หอม
เนี่ยค่ะเราก็จะเอาตัวเนี้ยใส่ไปในนี้อันนี้พี่ปั้นจุดตั้งแต่เริ่มไลฟ์เลยนะยังไม่หมดเลยเนี่ยไฟยังไม่ดับเลยอ่ะ
จริง
จริงชั่วโมงนึงนะจุดตั้งแต่เริ่มไลฟ์
นี่เราต้องไลฟ์9 ชั่วโมงเหรอเนี่ยจะได้รู้ว่าอยู่ได้นานขนาดไหนเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่กลับก่อน
ได้มาต่อไปแล้วจากที่วันนี้เนี่ยพอเรามีเทียนเซตเทียนแล้วเนี่ยโฟกัส
มันจะเป็น
มีเซตไหน
อีกแบบแนวสปา
จะเป็นเซตนี้กับเซตที่เป็น
พระหอมเทียนหอมอโรมาผ่อนคลายคลายกังวลเป็นเคล็ดลับ
ใช่มันจะช่วยผ่อนคลายมากเลย
อ่ะแล้วเซตนี้คืออะไรโฟกัสเซตนี้คือเซตเมื่อกี้
ให้กามินพูดก่อน
นี้มันนำเข้ามาเลยนะคะ
ให้กามินพูดกามินบอกรอบนึงอ่ะกามิน
พระหอมเทียนหอมอโรมาผ่อนคลายคลายกังวลเป็นเคล็ด บสำหรับผู้ที่มีความวิตกกังวลสามารถสอบสติอารมณ์และใช้ชีวิตได้ตามปกติ
อืม
ยายานะคะ
ค่ะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักเป็นกลิ่น
ตัวเนี้ยอุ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 ้ย
โอเค
วันนี้วันนี้ค่ะมือไม้อ่อนมากเลยค่ะ
ไม่อันนี้เขาวางตั้งออกมานิดนึงมันเลยแข็งนะคะ ไม่เป็นไร
ตัวเทียนหอมอโรมาตัวเนี้ยนะคะ ตัวที่เมื่อกี้ตัวเซ็ต800 กว่าบาทนะคะ มันเป็นเทียนที่ผ่อนคลายนะคะสำหรับผ่อนคลายแบบ ให้เราแบบสบายสบายใจแบบปวดวิตกกังวลอะไรมาก็จะได้แบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Sleep อารมณ์อารมณ์
เป็นอารมาเนอะแล้วเขาก็จะแถมให้สีซองแบบนี้ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่มี 12มีทั้งหมด 12 อันรวม
มี 12 อันก็แค่นี้นี่ 12 อันนะคะคือมี
ตัวเนี้ยมันจะเป็น
4 กลิ่นด้วยกันใช่ไหม
ใช่ มีหลายกลิ่นนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติวัตถุดิบ
นี่กามินชอบ 저도 한국에 있을 때
วัตถุดิบนำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ
집에다가 향 자주 피워놓긴 해요. 자기 전에 이 향 맡으면 은은하게 맡으면 잠 잘 와가지고.
ก็คืออยู่เกาหลีอะค่ะกามินก็ชอบจุดเป็นเทียนหอมเหมือนกันเป็นอโรมาอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้หลับสบาย
ใช่ เพราะว่าผู้หญิงอาจจะชอบอย่างนี้อยู่แล้วเขาจะบางครั้งเขาเอาไว้ในห้องน้ำก็มีเหมือนจุดตอนแช่อ่างอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนอาบน้ำอยู่นะ ก็คือจะได้กลิ่นอโรมานะคะ ซึ่งชอบแน่นอนทุกคนมันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะเนาะแล้วมันจะอยู่เรื่อยๆเป็น 9 ชั่วโมงเลยถ้าจุดได้นะคะ
ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ปลอดภัยสำหรับเด็กและสตรี แล้วก็สัตว์เลี้ยง
เลิศอ่ะไปดูเซตต่อไปดีกว่าเผื่อคนเห็นว่าเอ๊ะตรงนี้นี่มันเซตอะไรนะคะ เซตนี้ยังอธิบายกันไม่จบเราข้ามไปซะแล้วนะคะ
เล่าให้เขาฟังหน่อย
ว่า
หลังจบไลฟ์เมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้โหไอ้แน็กบอกว่าธาตุหนักไอ้แน็กบอกธาตุหนัก
라이브
กูเนี่ยกุ่นตั้งแต่ตรงนี้แล้ว กูกุนๆเลยมันเขาเรียกอะไรมันกำลังกุ่นๆนะ มันยังไม่มาแต่คือมันกุ่นๆอะ
ป้าแตงอ่ะ
พอไปถึงจอดรถหน้าบ้าน
อืม
คือแม่จะให้แวะซื้อ
มึงแค่จอดกูตั้งแต่มึงออกไปกูเข้าห้องน้ำกูเข้านะเป็นสถานที่เที่ยวเลย กูเข้าไปปุ๊บกูออก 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 กูเข้าไปปุ๊บกูออก
บอกให้เอาไปฝากกามินไม่กล้าไปเลย
ไม่ได้เอาไป
แต่คืออร่อยจริงๆแหละแล้วเรากินกันไปเยอะมากจริง คือจะบอกว่าจอดรถอะไม่ทันจะเอาเข้าบ้านอะคือจอดแล้วทิ้งไว้ตรงนั้นเลยอะแล้วก็วิ่งเข้าเลย
อืม
แล้วคือมันแบบหมดไส้เลยอะลากไส้เลยอะ
กูยิ่งกว่าหมดไส้เพื่อนมาต่อน้ำหอมวันนี้นะครับมีหลากหลายแบบตามสไตล์ที่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็นห้อยในรถหรือว่าห้อยในบ้านห้อยในตู้เสื้อผ้าห้อยในหลาย ๆ ที่ได้หมดหรือว่าแบบฉีดแบบนี้คือปรับอากาศนะฮะคือคุณเนี่ยตัวนี้คือฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย แล้วก็สามารถฉีดตามผ้าม่านโซฟาเพราะว่าขวดใหญ่เหมาะกับใช้กับ
จริงๆ
สถานที่ใหญ่ๆตึ๊ดๆๆๆได้หมดเลย หรือว่าอันนี้มีความสวยแพ็กเกจเนี่ยสวยเวลาห้อยในรถมันเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ
จริง
แกว่งไปแกว่งมาในรถเบรกเอี๊ยดมันก็จะไปทางนี้ ถ้าออกตัวแรงก็จะไปทางนี้
ถ้ามันเลี้ยวซ้ายอะมันเลี้ยวซ้ายอะ
ถ้าเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับเพื่อนๆแป๊บนึงไปในตัว แต่นี่ยังไม่ไปถือว่าใช้ได้
แต่มันเลี้ยวขวาบ่อย
ถ้าเลี้ยวขวาล่ะ ถ้าเลี้ยวขวามันจะเป็นยังไง
เลี้ยวขวาเป็นไงคะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาบ่อยๆ
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึงเออโค้งมันเป็นวงเวียนเป็นวงเวียนเฮ้ย
ถามก็ได้นะครับว่าการเข้าโค้งของรถผมเป็นอย่างไรบ้าง
찰리가 운전할 때 그 오퍼를 할 때 어떻게 됐는지 한번 말씀.
แม่จี๊ดชอบมากเวลาผมเข้าโค้งรถ
제일 운전할
หัวใจจะวาย
찰리, 아, 운전할 때요. 막 해요, 막.
ขับแบบว่าเหยียบสุดๆเลยอะไรเงี้ย
근데 잘해요.
แต่ว่าขับเก่งนะคะ
근 데 운 전을 잘해서, 인정, 인정.
แบบว่าเขายอมรับเลยว่าแบบพี่แน็กขับรถเก่งจริง
อืม
ครับผม
ไปพัทยานี่คือ Fast and Furious
ไม่เรื่องเนี่ยแต่ว่าเรื่องการแบบเข้าโค้งกะระยะผมนี่กะระยะนี่คือ1 เซนนี่ไม่เคยมีพลาดนะครับ
โอ
ส่วนใหญ่จะพลาดทีครึ่งคัน
้
<laughs> ไม่ใช่หนึ่งโซน1 เซนนี่ไม่พลาด
ถอยไปครึ่งคันตลอด
รูซ้ายขวาเหลือแค่หลักมิลเนี่ยผมไปได้หมด
게 1cm라도
เอ
막
ผมนี่เป็นคนแบบมั่นใจ
อ
딱 1cm 더 할
เพราะว่ากูขับรถมา9 ขวบนะแล้วกู
อืมจริง
면
เออเออ
จริง
คนแบบว่าคือเห็นรูเล็กแค่ไหนหรือลานจอดยากแค่ไหนนี่ผม
저 는 있는 데
ใส่หมดชอบเข้า
มีรถกี่คันนะ
하면 그냥 반
มีเยอะ
เยอะมาก
차의 반 들어
ใช่แต่ว่าขี่ๆนะ
ขับรถได้ทุกแบบเลยนะแน็กใช่ไหม
โค้งๆนี่คือต้องมีเสียงเวลาเข้าเสียงจะอ้า
ตอน 9 ขวบไอ้แน็กมันก็ขับไปนี่ได้แล้วนะมอไซค์จิ๋วๆที่มันเป็นแบบมอไซค์แบบ
วล้อหลุด เกียร์กระปงกระปุกกระปงกระปักอะไรขี่หมดตั้งแต่9 ขวบ
เออไม่น่าเชื่อจริง
ใช่ออกตัวล้อฟรีด้วยผมเนี่ย
อืมจริงๆนะคะอืม
ต่อครับผมมาขายของต่อน้ำหอมและน้ำหอมอย่างนี้เหมาะกับใครครับโฟกัส
น้ำหอมตรงนี้เป็นน้ำหอมฉีดตัวนะคะก็แล้วแต่กลิ่นเลยเนาะเพราะว่ามันฉีดจริงๆมันฉีดได้ทุกกลิ่นมันฉีดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะแล้วแต่ชอบจริงๆนะคะ
มีกลิ่นอะไรบ้างอะน้องการดลองพูดชื่อหน่อยได้ไหมคะ
มีกลิ่นอะไรบ้าง โอ้โหชื่อมันอ่านยากมากๆเลยอ่ะ
ให้ คนที่รู้ชื่อทั้งหมดเมกา name hey name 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 name
อ่ากามิน
향 이름을 한번 읽어볼까요?
name name
มึงอ่านดูนี่เนี่ย อ่านดู ใช่ไหมชื่อมัน ชื่อเอางี้เป็นสีม่วงแล้วกันเราจะอธิบายกลิ่นโดยที่เราไม่ได้บอกว่ามันเป็นชื่อว่าอะไร
피드나이?
아마
피드나이?
피드나이 판타지. 피드나이 판타지.
เออ
เออ
ไหนดูสิ
피드나이
ขออ่านก่อน
หอมไหม
판타지.
แฟนตาซีใช่
ไม่มีในนี้เลยมี18กลิ่น
상쾌한 귀여운 냄새 나요. Cute 홈.
อ่ะเดี๋ยวลองให้กามินลอง
님.
ดมไปเรื่อยๆดูซิว่ากามินชอบกลิ่นไหน
ชื่อมันอ่านยากจริงเฟอร์
เปอร์เซส เปอร์
น้ำหอมตัวที่กามินถือมันไม่มีแอลกอฮอล์นะคะฉีดตัวได้เลยฉีดเด็กได้
ซ ซี 아니야 버스 프로스
เฟอร์เซ
เปอร์เซ
ส
ส
โพส
เปอร์ส
โอเค
เปอร์เซส How